พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียบเรียงโดยคุณสุรีมีผลกิจ ทศชาติ พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญทานบารมี เวสสันดรชาดก พระชาติที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญทานบารมี อันเป็นพระชาติสุดท้าย ที่สุเมธดาบสจักได้ตรัสรู้เป็นพระศรีสักยมุนีโคดมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ตามที่ทรงได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆมาถึง 24 พระองค์ นับแต่พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรก ที่สุเมธดาบสทอดตนเป็นสะพานให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีปังกรพร้อมด้วยพระสาวก400,000พระองค์ดำเนินผ่านทางที่เป็นเปลือกตมข้ามไป จนถึงสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์อุบัติเป็นพราหมณ์ ชื่อโชติปาละ พระองค์ทรงภาคเพียรบำเพ็ญพุทธการกกรรมในภพชาติต่างๆ มายาวนานมาถึงสี่อสงไขยแสนกัป ดังที่ทรงแสดงไว้ในทศชาติ ซึ่งเป็นพระชาติที่สำคัญ10พระชาติมาโดยลำดับ ตราบจนครั้งที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ได้ทรงบำเพ็ญทานบารมีอันยิ่ง ทำให้พุทธการกกรรมที่พระองค์ทรงภาคเพียรสะสมมาเต็มพร้อม คือ ทานบารมี ทรงบริจาคทานประดุจหม้อน้ำที่คว่ำลงโดยไม่ให้เหลือแม้น้อย ศีลบารมี ทรงรักษาศีลดุจจามรีที่รักษาขนหางด้วยชีวิต เนกขัมมะบารมี ทรงมุ่งหน้าหาทางที่จะพ้นออกจากสังสารวัฏ ปัญญาบารมี ทรงตั้งปณิธานแน่วแน่ในพระโพธิญาณ วิริยะบารมี ทรงมีความเพียรบำเพ็ญกุศลที่จะให้พุทธการกกรรมเต็มเปี่ยม ขันติบารมี ทรงอดทนต่อความลำบากในราวไพร อดกลั้นต่อความอาลัยในบุตรธิดา สัจจะบารมี ทรงมีความซื่อสัตย์ ยอมถูกชาวสีพีขับไล่ และมีสัจจะที่ให้แก่พราหมณ์ชูชก อธิษฐานบารมีทรงมีความตั้งมั่นในพระดำริ ที่คิดว่าพ้นแล้วจะให้ผู้อื่นพ้นด้วย เมตตาบารมี ทรงประทานทุกอย่างแก่ผู้มาขอ แม้พระโอรส พระธิดา พระมัทสีอันเป็นที่รัก อุเบกขาบารมี ทรงวางเฉยในความสุขหรือความทุกข์ พระพลานุภาพแห่งทานบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระเวสสันดร กระทำให้พื้นมหาปฐพีแม้ไม่มีจิตใจไหวสะเทือนสะท้านถึง7 ครั้งเป็นอัศจรรย์ คือ ในคราวที่ตั้งพระทัยจะบริจาคพระหทัยหนึ่ง ในคราวที่ทรงพระราชทานช้างปัญจยนาคแก่ชาวกาลิงคะหนึ่ง ในคราวที่ทรงกระทำสัตตสดกมหาทานหนึ่ง ในคราวที่ทรงพระราชทานพระโอรสพระธิดาหนึ่ง ในคราวที่ทรงพระราชทานอัครมเหสีหนึ่ง ในคราวที่พระชนกชนนีและพระประยุรญาตเสด็จยังเขาวงกตหนึ่ง ในคราวที่ฝนรัตนะ7 ประการตกขณะเสด็จกลับพระนคร พระธรรมเทศนาเวสสันดรชาดกจึงชื่อว่ามหาชาติด้วยประการฉนี้